สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ หัวข้อของเราวันนี้นะคะ รักแท้หรือแค่หลอกลวง ก็หัวข้อในวันนี้ก็คิดว่า มันก็ดูได้ในหลาย ๆ ความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ เป็นสามีภรรยาแต่งงานแล้วเป็นสามีภรรยากัน หรือว่าเป็นแฟนเป็นคู่รักกัน หรือว่ายังแค่ดูๆกันอยู่คบกันอยู่ หรือไม่ก็ยังแค่คุยกันอยู่เหมือนมีเขามาจีบเราอะไรเงี้ย คือเราก็อยากรู้ว่าเขารักเราจริงไหมอะไรประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ดูเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนก็ได้นะคะ เหมือนเราคบเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนรู้สึกกับเรายังไง เรารักเพื่อนคบมานานแล้ว เพื่อนรักเราจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคิดว่าในทุกๆความสัมพันธ์น่ะก็คงต้องการความรักที่แท้จริงเนาะ เราก็คงต้องอยากรู้เนาะก็ลองมาดูนะคะว่า คุณอยากจะดูในความสัมพันธ์แบบไหน ก็ตอนที่เลือกไพ่นะคะ ก็ให้นึกถึงหน้าคนที่คุณอยากจะดูด้วยนะคะ ไพ่มีให้เลือก 3 ชุดนะคะ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเนอะก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เลือกได้ ไม่ดีได้ไพ่แบบชุดไม่ดีนะคะ ก็ ยังไม่ต้องคิดมากนะคะ ไม่ต้องแบบไปหวาดระแวงหรือวิตกกังวลอะไรนะคะ เพราะว่า อันเนี้ยเราดูไม่ได้เฉพาะเจาะจงตัวบุคคลนะคะ ก็เอาไว้คอยระวังแล้วกันนะคะ ก็ยังไม่ต้องไปคิดมากหรืออะไร ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ไพ่ชุดที่ 1 นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่ 1 นะ หัวข้อนะคะ รักแท้หรือแค่หลอกลวงนะคะ ใบแรก Hierophant นะคะ อันนี้ไพ่พระเนอะ อันนี้นะคะก็ อันนี้คือเจ้าชะตานะ อันนี้คือตัวคุณนะคะ ใบแรกอันเนี้ย คือตัวคุณน่ะก็เป็นคนที่แบบ จิตใจดี เป็นคนที่จริงใจ จิตใจดี มีเมตตา มีคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่พระ ส่วนใบที่ 2 สองดาบ สองดาบ อันนี้คือความขัดแย้งนะคะ ความขัดแย้งแล้วก็อาจจะเป็นได้ว่ามันเป็นการที่เราแบบว่ามีเหตุการณ์ที่เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือเป็นความขัดแย้งก็ได้นะคะ ส่วน King ครับ อันเนี้ยก็คือเป็นผู้ใหญ่ที่แบบใจดี มีเมตตา อบอุ่นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มา Temperance Temperance ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ Temperance แล้วก็7ดาบ 7ดาบอันเนี้ยก็คือ เหมือน การถูกหักหลังก็ได้ ถูกให้ร้าย คือเป็นการที่เราเหมือนกับไว้ใจไม่ได้แล้วอะไว้วางใจไม่ได้ ไม่ซื่อสัตย์อย่างเงี้ยนะคะ ก็จากหัวข้อว่ารักแท้หรือแค่หลอกลวงนะ อันเนี้ย ชุดนี้ไพ่ชุดนี้คิดว่า คือเราอ่ะก็อาจจะคบกันมาดีอยู่ตลอดนะแต่ว่ามันจะมีเรื่องให้เราขัดแย้งกัน สองดาบก็คือความขัดแย้งพอมีเรื่องขัดแย้งกันเรื่องไม่ถูกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะจากที่เคยแบบดีกันอยู่ก็อาจจะแบบ เกิดการที่เราแบบเราไว้ใจเขาไม่ได้แล้วนะ เหมือนเขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์กับเรา ไม่น่าไว้วางใจอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ให้ระวังนะเพราะว่ามันเป็น7ดาบ7ดาบอันนี้ก็คือการถูกให้ร้ายถูกหักหลัง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวังก็คิดว่า ก็ไม่น่าจะจริงใจแล้วนะตอนนี้ <coughs> อาจว่าจากที่เคยจริงใจเคยรักตอนนี้ก็อาจจะมีเหตุการณ์ให้เปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะชุดจากคนที่เลือกไพ่ชุดนี้เนาะก็ให้ระวังนะคะ ก็คิดว่า เขาอาจจะแบบ ไม่เหมือนเดิมแล้ว อาจจะเคยรักแล้วตอนนี้ก็มันไม่ใช่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับไพ่ชุดที่ 1 ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ ไพ่ชุดที่ 2 นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่ 2 นะหัวข้อของเรานะคะ รักแท้หรือแค่หลอกลวงนะคะก็ใบแรกเนาะ เป็นอัศวินเหรียญนะคะใบนี้ อัศวินเหรียญใบนี้ก็อันนี้เป็นเจ้าชะตาก็คือตัวคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นคนที่แบบมุ่งมั่นตั้งใจนะเป็นคนที่แบบมั่นคงอันนี้มั่นคงแล้วก็ จริงใจจริงจัง หนึ่งดาไอหนึ่งไม้นะคะ หนึ่งไม้อันนี้ก็เป็นความแบบ เหมือนซื่อตรงอะ่ะเหมือนเป็นคนที่แบบซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา หนึ่งไม้นะคะ เจ็ดไม้ เจ็ดไม้อันนี้ก็คือเป็นความพยายามนะเป็นนักสู้แบบต่อสู้อ่ะพยายาม ส่วนหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยอันนี้นะคะอันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะหนึ่งถ้วยก็คือเหมือนอยู่ด้วยแล้วแบบ มีความสุขอะค่ะอบอุ่นมีความสุขมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะหนึ่งถ้วย ส่วนอัศวินไม้ อันนี้นะคะก็เป็น เหมือนขยันน่ะขยันแล้วก็แบบ มุ่งไปข้างหน้าเหมือนพยายามมุ่งไปข้างหน้าคือ มีอุปสรรคหรือมีความเหนื่อยยากก็ไม่ย่อท้ออ่ะคือมุ่งพุ่งไปข้างหน้า ก็ถ้าจากหัวข้อนะคะรักแท้หรือแค่หลอกลวงเนอะ สำหรับไพ่ชุดนี้ก็คิดว่าเป็นรักแท้นะคะเพราะว่าแต่ละใบเนี่ยก็เป็นความขยันความมุ่งมั่น ความตั้งใจ แล้วก็หนึ่งถ้วยก็เป็นไพ่ของความสุข อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอบอุ่นมีความสุขก็คือแล้วก็เป็นความแบบทุกใบอันเนี้ยมันจะเป็น แปลได้เป็นคือไม้เป็นความมั่นคงความซื่อสัตย์ความตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะคะ ก็อันนี้ก็คิดว่า น่าจะเป็นรักแท้นะคะสำหรับชุดนี้นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ ไพ่ชุดที่ 3 นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่ 3 นะ หัวข้อนะคะ รักแท้หรือแค่หลอกลวงนะคะ ก็ใบแรกเป็น 7 ดาบนะคะ ใบนี้เป็นเจ้าชะตานะคะ ก็คือตัวคุณนะคะ ได้ 7 ดาบ 7 ดาบอันนี้ก็หมายถึง มันประมาณเหมือนโดนหักหลัง เหมือนโดนหักหลัง เหมือนโดนให้ร้ายอะไรประมาณนี้หรือไม่นะ ก็คิดว่าเจ้าชะตาคือตัวคุณน่ะรู้สึกว่า คุณน่ะไม่ไว้ใจเขา เหมือนเรารู้สึกว่าเขาไม่น่าไว้วางใจ แล้วเราก็ไม่ไว้ใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วน The World The World อันนี้ก็คือ เป็นความแบบชอบช่วยเหลือนะ แล้วก็ เหมือนกับเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ The World อะ ส่วน King ไม้ King ไม้ก็เป็นคนที่ ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นนะ King ไม้นะคะ The Fool The Fool อันเนี้ย คือ The Fool อ่ะเป็นคนที่แบบรักอิสระ ไม่ชอบ คือไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์อ่ะ ไม่ชอบการผูกมัด เป็นคนที่แบบเรื่อยๆ รักอิสระอย่างนี้นะคะ ก็มา Page of Pentacle อันนี้นะคะ อันนี้ก็ เหมือนกับ ก็เป็นผู้ให้นะ เป็นคนที่แบบช่วยเหลือคนอื่น เป็นผู้ให้นะ Page of Pentacle นะคะ คือจาก คำหัวข้อเรานะคะ รักแท้หรือแค่หลอกลวงนะ อันนี้ก็คิดว่า คนคือตัวคุณน่ะ ไม่ไว้รู้สึกไม่ไว้ใจเขา อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ไว้ใจเขา เหมือนเขาเชื่อใจไม่ได้ แต่จริงๆคิดว่าจากดูจากไพ่แล้วนะ เหมือนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เขาอาจจะไว้ใจไม่ได้เพราะคิดว่าหรือ The Fool หรือเปล่า คือเขาอาจจะเป็นคนแบบว่าเรื่อยๆ แบบ เหมือนกับแบบ อาจจะแบบชอบ ไม่อยู่ในกฎเกณฑ์อะเหมือนเป็นตัวของตัวเองรักอิสระอย่างนี้ไหม แล้วก็ เขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะ อันเนี้ยเหมือน The World เนี่ยก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ใจดีช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย Page of Pentacles ก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น อาจจะเป็นคนที่แบบว่า The Fool ก็อาจจะเป็นแบบขี้เล่นมีมนุษยสัมพันธ์ดีหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ซึ่งมันก็อาจจะทำให้คุณอะ เข้าใจไปแบบนั้นหรือเปล่าว่า เหมือนเขาไว้ใจไม่ได้นะหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าดูจากไพ่อะคิดว่าเขาไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ คิดว่าเขาไม่น่าจะหลอกลวงอะ เพราะดูจากไพ่นะมันไม่มีใบไหนที่รู้สึกว่าแบบจะหลอกลวง แบบนั้นนะคะ เหมือนในหัวข้อเราอะรักแท้หรือแค่หลอกลวง มันไม่มีใบไหนที่ มันจะหลอกลวงอะมันมีใบเดียวคือใบนี้ แต่ใบนี้คือตัวคุณนะ คือมันเป็นความรู้สึกของคุณมากกว่าว่าเหมือนไม่ไว้ใจเขาอะเหมือนกลัวว่าเขาจะหลอกเราอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าถามดูจากไพ่แล้วคิดว่าไม่ได้หลอกลวงนะคะ อันนี้ ก็โอเคนะคะสำหรับไพ่ชุดที่ 3 นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ